Birthday to you Happy birthday to you ไปแห่กันมาครับพี่น้อง
Happy birthday Happy birthday to you
ว้าวว้าว
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you
ครับครับ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
อธิษฐานก่อนเป่าลูก
เอาให้มันเหมือนเด้อเหมือนมันหลายตัว
อธิษฐานก่อน
นี่ไม่หอดเทียนพรรษา
อธิษฐานยังไงเนาะบัดเนาะ
ใส่หอเทียนพรรษาให้
ใส่หอดเทียนพรรษาบาดหญิงตายบ่
มันต้องแตกไหมตอนนี้
มาคือจังกันขอพรพระ
อ่า
อันนี้เค้กจากพี่วิลา
โอ้ขอบคุณครับ
มาพ่อมามาพ่อมาอวยพรให้ลูกมา
ขอบคุณครับ
อันนี้อันนี้ของพ่อกับของแม่นะ
พ่อพ่อห่วยกันบ่
อันนี้ของพ่อกับของแม่
ไอ้พ่อพ่อหัวไอ้ตะกันพ่อมาจับให้ลูกเนี่ยกันโอ้ย
มามามา
ป้า
โอ้ย
เป็นยังไง
โอ้ยก็ทราบจึงพ่อแม่
ตันดังมันวะ
ขนาดพ่อท่านอวยพรได้นี่ตัวสิอวยพรเรา
ตันดังตันดังวะ
แม่นครับผมกันจันใจบ่ขึ้นมาพ่อแม่เขียนให้ลูกเลยเจ้าเลย
โอ้ยเจ็ดสิบแล้วแล้วเราจะกินเค้กหมดไหมเนี่ยเนี่ยตั้งห้าหกเจ็ดอันเนี่ย
แม่ตู้ไปได้กินมื้อต้นไหนก็ได้แม่
เฉยๆครับ
พ่อบ่มีบ่มีหยังให้ดอก
ได้ยินไหมนิกกี้ว่าซื้อมาให้เป่าเฉยๆแล้วก็จะกลับไปกิน
พอยังหายัง
หาซ่องขาวไหม
เอามาไว้ฟังก่อน
โอ้มันจะใหม่ก่อนเนาะ
เอาให้พ่อก่อนเนาะ
เอาอวยพรก่อนจังสิเป่าเป่าก่อนจังอวยพรสิดิ
เอาเอาไว้พ่อก่อนก็ได้ครับ
เอา
ครับผม
อยู่แดงมีฮี่อยู่ดีมีแห้งนะครับ
ครับผม
ให้ลูกเอ็ดดี้
ครับ
หัวหน้าผีจ้อปากนี่ล่ะหัวหน้าขี้หัวหน้าแก้งนี่ล่ะ
ครับ
จงมีแต่ความสุขความเจริญในงานวันคล้ายวันเกิดมื้อนี้ของเจ้าของ
ครับผม
ตั้งแต่มื้อนี้บัดนี้เป็นต้นไปจงมีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นคนหูผู้ดี เป็นศิลปิน เป็นศิลปินตลกที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลกทั่วฟ้าเมืองไทยพุ่นละให้มีแต่แนวดีกับครอบครัวกับชีวิตตลอดไปพาทีมงานหมอลำเพชรลำเพื่อนโด่งดัง
ครับผม
หักหมู่หักพวกมีแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความเฮงเฮงเฮงปังปังตลอดไปเด้อ
ขอบคุณ ครับ
แม่ลูกแม่แม่แม่
คุณแม่บัดนี้คุณแม่
แม่
เอ้าย่านได้
แม่อ่าแม่ในฐานะ ประธานผีเจาะปาก
โอ้ท่านประธานประธาน
อันนี้แม่ประธานประธานกลุ่มผีนะลูกนะ
ครับคุณแม่ครับ
อืมแม่ขอให้ลูก
เดี๋ยว
เรื่องในวันเกิดปีนี้นะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองลูก ขอให้มีแฟนคลับหลายๆเออ
เป่า
ทำอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองลูก
เอาเว่าแบบโต๊ดเลย
ขอให้มีแฟนคลับ อ่าหักหอม ไปแสดงใส่กับคอย มีคนหักคนหอม เล่นตลกเรื่องใดก็ขอให้คนหัวได้หรือใหญ่ๆคนไห้ได้คนหัว
<laughs>
ต้องหัวเราะอย่างเดียวลูกต้องขำอย่างเดียวลูก
ให้เป่า
เฮงเฮงปังปัง
Birthday to you
ปังปังลูกปังปังลูกปังปัง
ถู
เป่าลูกเป่าเป่า
ข้ามหมาก
โอ้
โอ้ยอ่านข้ามหมากเนี่ย
แอบผิดแผน
โอ้ยงามแต่เนาะ
เวียงหลังพวกเขาอยู่
เนี่ย
เอามาปิด
เอาเปิดซะก่อนบัดนี้
เอาอยู่แดงนี่อยู่ดีมีแห้งลูก
ถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะ
Happy birthday ค่ะ
เอาบัดเอาอันกล้องมาถ่ายรูปในฟิล์มละมาเอากล้องมาถ่ายรูปให้ในละฟิล์ม
เอามาแล้วตีหมากกับกิ้งคู่เนาะพ่อบอกเอาซื้อมันโอ้
โอ้บ่ได้ติพ่อ
โอ้แสดงว่ามันตกรถวางเขาขี่มา
โอ้ย
โอ้ยหมากกับผู้แม่
โอ้ยเนาะอันแนวเคียงนี่บ่ได้บ่เป็นหยังนี่พอแต่ว่าได้เป้าหมากกับผู้ก็ดีใจดิ
คิดแผน
เนาะน่าสิเอาเอาออกมา
โอ้ยพ่อสั่งไว้ตั้งแต่
ไม่ เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จัดให้ย้อนหลังแม่รู้แล้วว่าเอาอะไรมาให้
แม่นบ่แม่
เออแม่รู้แล้วเดี๋ยวแม่ไปตลาดพรุ่งนี้เช้าแม่จัดมา
ขอบคุณครับ
ย้อนหลังเลย
ขอบคุณครับ
อันนั้นของพ่อกับของแม่ love you
เอาอัน
เอา
อันนี้ของพี่นิกกี้
หมู่พวกครับมายินดีนำทุก
ใช่ไหม
ฟิล์มมาถ่ายรูปไว้นะฟิล์ม
หัวหน้าแก้งหัวหน้าเอ้า
เอ็ดดี้
ลูกทีมไปไหนบ่ลูกทีม
แม่คอนเทนต์แจ็คไปใช่ละแม่
เห็นคลิปเละหน้าเทหน้าบอก
ฮะ
บายบอยจะไปแจ้งไป
อันนี้อันนี้ของแม่ปริตานะลูกนี่ของแม่แม่ปริตา
ของพี่อ้อย
เอาไปดิ
ไปบอกหน้าให้ยัง ไปบอกหน้าให้ยังบัมเลย
บ่เอาส้มตำไปยังสั่นไหม
ว่าลูกทีมพี่เอาปากไปใช้เบิดอ่ะ
เอานี่เลยครับมามาแชกละ
ใช่ล่ะ
ไอ้เปียงเปียงเปียงมาแม่ลูกพี่มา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 ถ่ายรูปแม่นี่โอ้ยเนาะที่เฮาแม่อยู่ร่วมกันไหม
ขอตัวขออภัยด้วยเมื่อกี้นี้บ่ได้
ครับผมได้กันเขาถ่ายรูปใจพอรูปไปก่อนไอ้ไอ้เปียง
อ๋อ
เปียงเปียงไอ้เปียงไปใช่ล่ะ
เป็นเด็ก
ลงไป
เอาจริงว่าจังใดเอามามา
พี่โมบอกว่าพี่โมเฮ็ดเด้อพี่โมบอก
อันนี้
อันนี้พี่โมกระซิบบอกว่า
นัววะ
พี่เอาเนี่ย
เจ้ายานะพี่
เออยาเผา
ไอ้กูท้ายดูดีๆนะ
มาโอ้ นี่ล่ะ
เออ
พี่โมเป็นคนสั่งการ
ว่าแล้วเจ้าเถอะ
เออ
เดี๋ยววันนี้พี่จะพาไป
ไอ้เปียกไอ้เปียกมากินเค้กไอ้ลูกพี่
เอามาถือมันหลายๆอัน
พี่จะพาไปเป่าเทียนใหม่
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
แม่นั่งคือกูคือกูก่อนอย่าเด้อพี่
อันนี้งามๆไปแต่ท้ายลูกหนาเค้กสักคนเนี่ยเผาเรียนเด้อเจ๊ดอัน
เสียดายสัว
มามามา
ไหวแห้งจ้ะ
เรียกมาเรียกมา
พี่ไปอะไรปิงเนี่ยพี่
อื่นแล้ว
เอาอัน
ฮะเอามาบ่เอามาเอาถ่ายรูป
อืม
เอาตากล้องไทย
เอาเอาใจให้แม่พ่อกับใจกับพ่อกับแม่นี่พามาไอ้ชักไปใช่ละ
เอาเอาเอา
ทางนั้นเราเดี๋ยวพ่อพ่อยืน
อ่ะ เดินไปไหนเมื่อกี้นางบอกนางชอบเค้กมาก
เอาฝากตั้งตากล้องนี่ตาเอ็ดมิน
เอาไปใช่ละ
เอาเค้กมาแหม่
มามามาเขากล้องเขากล้องเมื่อกี้กันอ่ะมาแม่เสียกเขาก็ไปก็ได้พี่น้องแกบอกเขา
พี่เบียร์นี่
นั่นไงอีกอันหนึง
เออใครยืนอยู่นี่
เค้กใครเลยเนี่ย
เอามาเอามาลูกเอามาเอามาให้มันให้มันหลายๆอันหมดเลยเนี่ย
มามามา
เอากล้องพี่
โอ้ยเนาะ
เจ้ายาเด้อพี่ข้านะ
ไอ้ไทยแล้วก็ทุกคนอย่าเพิ่งเล่นนะ
เจ้ายาเจ้าเอ้ยเจ้ายาเดี๋ยว
ถ่ายน้ำกันถ่ายน้ำกัน
เออ
มันหนาไปอย่าเบาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบาเรียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 เบาเด้อเดี๋ยวหนาไปกูเสียดายมาอันสตรอเบอรี่แบบ
อีหลีอีหลี
เอาเดี๋ยวบอบอเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเบิ่งกล้องเบิ่งกล้อง
เดี๋ยว
เอากล้องนั้นก่อนกล้องนั้นก่อน
กล้องนี้ก่อนค่ะกล้องนี้ก่อน
เบิ่งสุกล้อง
หนึ่ง
เอาอยู่แดงมีอยู่ดีมี
เปิดแฟลช
อย่าเบาเด้อจ้ะให้ถ่ายรูปผมหนาเกียร์ก็ได้เบาเดี๋ยวเบาเดี๋ยวเบา
เอาไปเก็บก็บอก
เดี๋ยวโอ้ย
เช็ดปากก็น่าซื้อ
โอ้ยไอ้บอกว่าถ่ายรูปจักก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งดูเบิ่งหน้าดูเออคือคือจอนฟอนบัวน่ะหมอกวะ
โอ้ยเนาะ
จะไปอันจะไปอันหน้า
เช็ดปากอายให้แล้วท่านได้ถ่ายรูปแล้วอยู่
เพื่ออะไรล่ะ
แซ่บแซ่บคอยไปเฮ็ดเจ้าเลยคอยแล้วแล้วคอยบอก
มึงจะมันดีขนาดเนาะเมื่อไปเห็นกูจะเงามันจะมันดีเนาะโอ้ยไม่ใช่ล่ะ
แอดดี้แอดดี้มาเนี่ย
ไอ้ว่า ไอ้ว่าจะเหลีย
อย่า
เตือนมาบอกเขา
บ่หยุดอย่าอย่า
โอ้เอาไว้กินจักอันแม่เปียง
ไอ้ก็ดีกันละล่ะ
น้ำมันไหลไม่ไหล
อาบน้ำที่ละ
น้ำมันไหล
ไหลนี่มึงเสียวน้ำใช่อ่ะเอามาไม่ทำบาปดิ
บัดนี้จังมือ
เฮ็ดเดี๋ยวข่อยว่าที่นอนมันก็มีเด้ขันเฮาไปใส่ที่นอนมันมันสิคักกว่าเด้
ว้าไปหาลิ้นปานนั่นตัวเจ๊ไร
พ่อมันเห็นแล้ว
อืมอะไรนะพี่
อะไรอะไรพี่แต่ว่ารักพี่โมอ่ะ
อย่าเอ๊ะอย่า
เอาจังหน่อยเนาะ
รักพี่โมพี่ดีมเนี่ยรักพี่โมต้องรักพี่ดีมเนี่ยรักพี่โมต้องรักพี่ดีมเนี่ย
เออ
มันเหลือคนหนึ่งนะ
ว่าแล้วว่าแล้ว
มันเหลือคนหนึ่งเด้
สู้
อ่า ทีนี้เราจะเก็บกับข้าวไว้ยังไงลูกกับข้าวเราอ่ะ
อย่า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 ให้พ่อออกดิ
มันเป็นนักวิ่งนะมาเลย
พ่อคอยก็เรียนหันแน่
ฟังฟังแม่ว่ามันแลนหนังกาวเงี้ยคะแนนแข่งขันที่ได้อีก
เอาเขาคือว่าน้ำเมื่อไหร่
หนูเป็นนักวิ่ง เอาปิดคลิปปิดคลิป
คือว่าน้ำเมื่อไหร่
แค่ก่อนไหนว่าคือแสบ
เอา ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ
หายอย่าเล่นมากเดี๋ยวไม่มีน้ำอาบลูกเดี๋ยว
ครับ
สู้
แม่ว่าหนาแม่คือว่ามีซั่น
วันเกิดมื้อนี้ครับอู้บ่บ่
ว้า เราหอดแม่ปะนั่น
คุณหน้าดิคุณหน้าดิเดี๋ยว
แสดงเก็บไว้กิน
ไม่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 
แล้วบูเธอเห็นบาป
เย็นเย็น
แล้วบูฉันก็ต้องอาบน้ำอ่ะก่อนไหนว่าคือแสบเหรอวะ
แม่ปริตาแล้วก็แม่นกแม่
ก้อนนี่
ต้นสภาพเนี่ย
ป้อนพ่อผู้ใหญ่ครับแล้วก็
ก่อนแม่
เอาผ่อนคลายรีแลกซ์ไป
ทีมงานเพชรลำเพิ่นทุกท่านทุกคนครับผม
ครับผม
มีความสุขหลายครับพี่น้อง ครับขอบคุณครับ
โอ้ยมันจะขี้เดียด
เพราะว่าเรื่องอะไรเค้กกินไปอยู่พูนเบิดบ่มีไผพามาดิ
ฮะ
เค้กเขากินได้ไปอยู่พูนเบิด
เสียงหัวแม่
แม่นปะ
เฮ้ยกินเบิดเลย
เอาใหม่เด้อ
บ่เอายังไงบ่หา
ไม่มีผ้าเปียก
โอ้ยสาผมพอไหมโอ้ยเนาะ
เอาผ้าเปียกเช็ดลูกผ้าเปียกผ้าเปียกนั่งเรียนหันบักนะ
เก่งหลายฮะเรา
โอ้ ขอไป
เก่งหลายฮะแล้ว
นี่ไง เอาถือว่าใครเครียดรีแลกซ์ครับมื้อนี้
ทำไมแลบลิ้นเหมือนปอบจังเลย
งานวันเกิด เอ็ดดี้ผีเจ้ามาครับ
กินกินเค้กอยู่นะ
ขอบคุณกำลังใจ
เดี๋ยวลูกก่อนได้ไหม
นะครับ
โมแลบลิ้นตลอดเลยพี่น้อง
เอาโอเคเดี๋ยวน้ำอาบท่า
เดี๋ยวลูกก่อน เดี๋ยวครับ
เพราะว่าเอาซุปใส่หัวรถนะ
ไม่ใช่ไปนั่นปะ
พี่เบดี้มาเนี่ย
โอเคครับพี่น้องครับ โอเคครับ
พี่น้อง